ประมูลสินค้าครึ่งราคาคืออะไร สแกนสมัครฟรี Halfprice เป็นแพลตฟอร์มใหม่ เจ้าแรก โดยมี CEO ดังนี้นะคะสองท่าน Halfprice เป็นนวัตกรรมแบบยั่งยืนนะคะ มีการประมูลสินค้า ราคาไม่เกิน 50%ของราคาสินค้าจริง มีสินค้ามากมายหลายแบบ มีทั้งทองแท่ง ทองรูปพรรณ รถมอเตอร์ไซค์ นาฬิกา กล้อง และอื่นๆ มีสินค้ามากมายกว่า100รายการ มีการประมูลถูกต้องตามกฎหมาย มีเอกสารรับรอง หากสนใจ สแกน สมัครที่บาร์โค้ดตรงนี้นะคะ